สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้าเล็กมาแนะนำนะคะ หน้าไม้หาปลาหนึ่งระบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่นะคะ ทรงคลาสสิกสวยๆแบบนี้นะคะ น้าเล็กมาจัดให้นะนะในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะน้าเล็กแถมอุปกรณ์ไปให้ครบชุดพร้อมใช้งานกันเลย ในชุดนะคะที่ลูกค้าจะได้ไปก็จะเป็นท้ายไม้ประดู่สวยๆแบบนี้นะ ทรงคลาสสิกสวยๆเลยจ้า ไปหนึ่งชุด รางจะเป็นรางมะเฟืองนะคะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนยาวรวม หนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะคะ ส่วนช่วงชักนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซนนะคะ ระบบไกจะเป็นไกกล่องสแตนเลสมีเซฟกันสนิมอย่างดีนะเล็กประกอบไปให้ในชุดแล้วนะคะ ชุดหาปลานะคะที่เล็กแถมไปให้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นนี้เลยจ้า ยางมัดสำเร็จนะคะนาเล็กมัดให้สำเร็จแล้วนะคะ ให้ไปหนึ่งเส้นนะคะ สาย พี อี พร้อมท่อนะคะ ห้าสิบ ปอนด์ ห้าสิบ เมตร พร้อมขาจับนะคะนาเล็กให้ไปอีกหนึ่งชุดนะคะ ส่วนตัวลูกนะคะ ลูกงานหาปลาเล็กจะแถมขนาด สี่มิลยาว สามสิบห้า เซนนะคะ ให้ลูกค้าไปหนึ่งลูกนะคะ ตัวปีกนะคะจะเป็นปีกเหล็กความยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซนรองรับยางอยู่ที่ สี่ เส้น และรองรับโรลเลอร์ได้อีกหนึ่งคู่ พิเศษเลยสำหรับนานาที่สั่งซื้อกับเล็กนะคะ เล็กแถมแว่นตานะคะ เลนโพลาไรซ์ให้ลูกค้าไปอีกหนึ่งชิ้นทันทีนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ เล็กจัดส่งให้ฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม นานาท่านไหนที่สั่งซื้อกับเล็กนะคะ สามารถเปิดดูสินค้าก่อนจ่ายเงินได้นะคะ ถ้าเปิดมาแล้วมีสินค้าแตกหักเสียหายนะคะนาเล็กส่งเคมชุดใหม่ให้ฟรีทันที นานาท่านไหนที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ โทรหาเล็กได้เลยหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า นาเล็กมีสินค้าพร้อมจัดส่ง